พระเอกนี่กองหนีใช่ไหม
ฮะ
พระเอกกองหนีใช่ไหมกองจุดเกิดเหตุ
ใช่ เดี๋ยวรอคนดูแป๊บ
อ่ะ
ไปเรื่อยๆก่อน
แชร์ให้ไหม
ฝากแชร์ให้หน่อย
หันหลังก่อน อ่า หันหลังแล้วก็เดินกลับ ฮะ ยังยังยังเดี๋ยวฉากเดินเนี่ยค่อยค่อยไปถ่ายอีกซีนหนึ่งนะ
ก็ฝากเช็คในเพจไทยใน YouTube ไทดอลหน่อยดิแนวตั้งแนวนอนวะ
ใน YouTube ใช่ไหมอ่า
อืม มาละ คนดู สวัสดีครับ คนดูสองคน
เอาขวดที่ใส่ขวด
สวัสดีครับ
อะไรนะ ยังยังยังไม่กดยังไม่
ตอนนี้เราอยู่ใน
เดี๋ยวขอถ่ายฉากนี้ก่อน
กองเอ็ม วี เพลงใหม่ของรุ่งนครพนมนะครับ
มุมเดิมเลยนะโอเคครับ
แนวตั้งแนวนอนวะ
เป็นแนวนอน
นะสามสองหนึ่งอันนี้
ลองดูจอเต็มดิว่ามันเป็นแนวตั้งแนวนอน
อ่า ขึ้นนึกในใจเสร็จแล้วปุ๊บฮะถอนหายใจแล้วก็เดินเดินกลับไปดีกว่าไปตรงนู้นนะ
อ๋อ อันนี้มันเป็นแนวไอ้นี่
อ่า แล้วเพื่อนอีกสองคนก็แบบตามไปจริงๆนะ
นี่
แต่ว่าเขาเขาถอยไปแบบไวเลยลุงถอยไปไวเลย
อันนี้แนวตั้งแหละ
อ่า อีกสองคนก็เอามอเตอร์ไซค์แบบซ้อนกันไปว่าเฮ้ยมาขึ้นกับกูไปยังนี่นะเออโอเคครับสามสองหนึ่ง action สวยไป เอาเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนยัง เพื่อนยังไม่งงอ่ะ เพื่อนยังแบบเฮ้ย
ฝากด้วยนะครับเอ็ม
กลับกลับเลยบอกว่านี่นะ
วีเพลงใหม่ของน้องรุ่งนครพนมนะครับ
อ่า
ชื่อเพลง หนีมาอยู่ทุ่งครับ
<laughs> เดี๋ยวนะ
ใครอยากถามอะไรน้องรุ่งสามารถพิมพ์มาได้เลยนะครับ
ขอ ขอให้อ้วนอ้วนกับพี่มองหน้ากันก่อน มองหน้ากันก่อน เอ้านี่นะ
เห็นน้องรุ่งชัดเจนไหม
เออ
อ่ะ
เดี๋ยว reflect เอาลงอีกนิดนึง อ่า โอเคครับ โอเค สามสองหนึ่งมานึกเลย
สวัสดีเจ็ดท่านด้วยนะครับที่เข้ามาดูนั่นนะครับ
อ่าดี
น้องรุ่งไปแล้วนะฮะ
ไป เออ ไป เออ ดี <laughs> เออ อ่ะ
คุณถืออะไรคุณลุง
นะครับ
คุณถืออะไร
น้ำโค้กครับ
<chuckles> อ๋อน้ำโค้ก
อันนี้จอดไว้ที่เดิมใช่ไหม
ตรงนี้ตรงนี้ครับ
อันนี้ก็เดินเอาหลังเอารถใช่ไหม
ใช่ครับ
ยืนหันหน้าไปฝั่งนี้ก่อน
แบบเดิมเลยพี่พี่กลับแบบเดิมเลยแล้วก็เอารถมาแล้วก็จะหมุนอะไรก็เล่นอะไรได้เลยครับ
โอ้ยสิบแปดคนละลุง สวัสดีทั้งหมด สิบแปด ท่านด้วยนะครับ เราจะเจอกันหนึ่งหนึ่งชั่วโมงฮะ หลังจากนี้เราก็พักสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปเจอกันอีกทีใน Facebook ของ Thaidol Music ครับ
เปลี่ยนกับแชมป์ก็ได้อะไรนะครับ
ทิ้งไปด้วยไหมครับ
ทิ้งไปด้วยใช่ เปลี่ยนกับแชมป์ก็ได้
งั้นผมจะจับอย่างนี้แล้วก็
แชมป์แชมป์ไปถือแทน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 อ่ะ
ปกติน้องชายผมเขาไม่กินอะไรแบบนี้นะครับ เขาไม่กิน <laughs> อ้ายน้ำผลไม้สิ
พี่ข้างหลัง
เราพามาดูแบบ Exclusive สุดๆครับ พิเศษสุดๆ เฉพาะแฟน Thaidol Music ครับ ในเบื้องหลังของกอง เอ็ม วี เลยครับ
พี่ที่ถือทิชชู่เคลียร์เฟรมให้ผมนิดนึงครับ ออกให้หน่อยครับ
เอออ่า
ครับผมขอบคุณครับ
มาจริงเอามาจากแชมป์
โอเค สวัสดีครับ สวัสดี เอ็ม วี นี้ก็ค่อนข้างจะซีเรียสสำหรับน้องลุงนิดนึงเพราะว่ามาเศร้าอีกแล้ว แต่ก็เศร้ามาตลอดนะ ตั้งแต่เพลงมาเป็นไอ้เบิง
อ่าแล้วเดินตามมาเลยนะ
หรือหัวใจพังคี ก็ซีเรียสมาตลอดนะ อืม
สามสองหนึ่ง action
อ่า
ไม่ทิ้งนะ
ได้ฟังเพลงใหม่แวบๆด้วย ข้างหลังคือ editor ของ ไทดอล นะครับที่ ที่สอนรถอยู่ เขาเล่นสุดจริง
ขึ้นรถด้วยกันสิ เดินไปสายนอก
ดี
ไปรอมูเลย
มึงบ้านไหนวะเนี่ย สำเนียงอะไรกันเนี่ย
อันนี้คนอีสานจะโดนแล้ว
คนอีสานใต้อะ พอ
เย้
พออีกรอบนึงดีแล้วดีแล้วพออีกรอบนึงกันไว้ก่อน
ผมทิ้งไม่ทันเมื่อกี้ขอโทษ
อ่าได้ได้อีกรอบนึงน่าจะ
สวัสดี สิบเก้า คนอย่าเพิ่งไปไหนกันนะ เพิ่มมาเรื่อยๆเลย เพิ่มมาเรื่อยๆ ฝากแชร์หน่อยครับ ฝากแชร์ ฝากไลฟ์ ฝากแชร์ให้หน่อยนะครับ นู่นครับ เห็น ก็จะเป็นงานแต่งของแฟนเก่าของลุงครับ มีน้องแม็กวัชรพลมาเล่นให้ด้วยนะครับ
อ๋อขึ้นไม่ทันช่วงอีกสุดท้ายใช่ไหม
ครับ
โอเค
โอเคผมเตรียม
มาขอไมค์น่าจะรู้แล้วนะ
ครับ
อ่า
ปรบมือ
นี่นะครับโอเคครับห้าสี่สามสอง action ยังนะอ่า
เฮ้ยเฮ้ยสิไปใสมาขึ้นรถนำกันแน่ไปไปเฮ้ยโอเคโอเคลองกันลองกันคัดคัดคัดแน่แน่แน่รอรอหมูแน่โอ้ตาช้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 าสิไปใสมานั่งกับกันนี่มานั่งด้วยกันน่ะนอ
สวย
พูดเป็นภาษา
เป็นยังเป็นซาซาเด้อเดี๋ยวส้นหมู
ดีอ่ะขอ medium แล้วก็เสร็จเลยจากนี้
อะไรคนหมู
ต้นหมูต้นหมู
สวัสดี สามสิบสาม คนที่เข้ามาดูในไลฟ์ด้วยนะครับ
กี่คนนะครับ
สามสิบสาม คน
อายุสามคนเลยเหรอ
อืม
อันนี้ขอเป็นโฟมบังได้ไหมมันจะสูงขึ้นใช่ไหม
ถ่ายเสร็จไบโพล่าแดก
อืม พูดภาษาเขมรดิ
เอาเลย
พูดภาษาบ้านมึงดิ
อ๋อ
อ่ะ
นี่ครับ
อ่ะระวังนะ
วันนี้ก็มีพระเอก เอ็ม วี ด้วยนะครับผมนี่เลย
ใช่
อ่าสวัสดีเด้อมื้อนี้อ้ายก็มาถ่าย เอ็ม วี
ฮะลมพัดบ่
ลมมันแรง
อ่าโอเค
อันนี้อะไรครับรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งขอ medium ช็อตอีกมุมหนึ่งอ่า
เอาแต่ผม
โอเคเดี๋ยวในงานเดี๋ยว run ปกติเลยเดี๋ยวจะไม่ต้องนั่งนิ่งๆก็ได้เออทั่วไปเลย <laughs>
รื่นเริงครับ รื่นเริง อากาศก็ ใช้ได้อยู่ ผมไม่เห็นคอมเมนต์เลย มีใครคอมเมนต์มามั่งนะ
อ่าตรงสะท้อนอยู่ข้างในไม่เป็นไร
ได้ยินเสียงกันไหม ถ้าได้ยินเสียงแล้วกดหนึ่งมาให้แอดมินหน่อยนะครับ ได้ยินเสียงกันไหมครับ ถ้าได้ยินเสียงกดหนึ่งมาให้แอดมินหน่อยนะ
อะไรนะ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นโอเคครับเตรียมตัว เตรียมตัวข้างหลัง สาม สอง หนึ่งมา
ไปไปโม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 ลังรถลังรถ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังมันฟังมัน ห้อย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  เต้าเต้าจำห้องจำห้องโอ้จำมัดห้อง เออเออมาขึ้นรถด้วยกันมาขึ้นรถด้วยกัน
สวย
ไอ้ชบชบฟังเออเขียนเอ้ย เป็นไรนอ ผู้สาวทิ้งบ่นอ อีละเอ้ย
สวย
ตัวหน้านี่ นางตัวหน้า บางตัวทอง
สองเงยหน้าหันซ้าย อ่า มา โอเค เรียบร้อย มาไปทำงานกันเลย
เกียร์จะนับ
ไปด้วยไปด้วยเกียรติจะนับ
เกียร์จะนับแปลว่าดีมากๆ
อืม
หัน
แล้ว มีเสียงมาวะ กูลืมเช็คเสียงเลย ไปกันครับ ไปกันครับ ยาวๆครับวันนี้ เดี๋ยวอีกซีนหนึ่งเป็นซีนสำคัญมากที่จะน้องรุ่งจะต้องพังงานแต่ง พังงานแต่งกันอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวดูผมก่อนเด้อ เป็นวินใหญ่ก่อนเนี่ยเดี๋ยวก่อนวางแผนแป๊บนึง
ซีนนี้ซีนหนึ่งที่สำคัญสำหรับเอ็ม
ครับ
วี นี้ คือ
มางานครับ มางานแปลว่าพังงานนะครับผมวันนี้ ถือว่าแค้นมากเพลงนี้ต้องฟังนะครับรอติดตามฟังได้เลยนะครับทางช่อง Thaidol Music นะครับที่ไลฟ์สดตอนนี้อยู่ นะครับผมซึ่งเป็นผลงานเพลงใหม่ล่าสุดเลยก็ว่าได้นะครับชื่อเพลงว่าหนีมาอยู่ทุ่งเออนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
วันนี้เราจะไลฟ์สดประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งเลยเหรอ
คุณว่าผมมาไหวไหม <laughs>
กี่องศาดูผมดูแดดแล้วไม่ไหวอ่ะ
อ่า ตอนนี้เรา
ไม่พี่เอาไหวอยู่ โทรศัพท์เอาไหวหรือเปล่า
นั่นดิ
ร้อนมากเลยนะ
ตอนนี้ที่ขอนแก่น กี่องศานะ
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
กี่องศาสิริ นี่ถามสิริกันแล้ว อ่า
สามสิบสามองศา
โอ้ ชิล
เชี่ย
บรรยากาศเหมือนเกาหลีเลย พี่ไปเดินเกาหลีมาก็อย่างนี้
เกาหลี ร้อนอะร้อน บ้านเกิดผมอยู่ที่ออสเตรเลียก็อย่างนี้อ่ะพี่
อืม
อะ แอฟริกา
<chuckles> เออ
กาหน้าหรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็
ไปดูกันต่อครับปรึกษา
รอ
ล้อม
ต้องต้องต้องสาดไปก่อนแต่ว่ายังไม่ให้น้ำออกไปนะ
ไม่ เนี่ยเขาไม่โฟกัสเลยอะ
ฮะ
นี่ครับ บรรยากาศงานแต่งวันนี้ฮะ
อ่าแม่นใช่ใช่แล้วก็แล้วก็ให้พ่อนี่อยู่ไหนล่ะแก้วแล้วบอกพ่อแล้วเตรียมแก้วเอาเอาแก้วเอาแก้วให้พ่อเนี่ยพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวพระเอกเนี่ยพระเอกสิมาสิมาโวยวายนะมึงมึงคือกล้ามาญาติผู้สาวกู
สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ
สินะเออ
ตอนนี้เราอยู่ในกองครับ ของน้องรุ่งนครพนม
บอส
ชื่อเพลงหนีมาอยู่ทุ่งครับ
พระเอกสาดมาก่อนมาแล้ว
ม้างแน่ครับ เอ็ม วี นี่ครับ วันนี้ได้น้องแม็กวัชรพลนะครับ มาเป็นพระ
ไอ้ตรงตรงนี้คืออะไร
คนแย่งแฟนของน้องรุ่งไปครับ และแฟนของน้องรุ่งจะนั่งอยู่ทางด้านขวาครับ ขวาผมนะครับ
อ่า
ขอแอดมินอยู่ในร่มแป๊บหนึ่งนะครับ
บอบอบอ เดี๋ยวสิให้ให้แม็กเป็นคนอ่ะลุกขึ้นนะลุกขึ้นแล้วก็จับมือยกไว้
เห็นไหม เห็นกันไหม
เขาเรียกว่าอะไรนะเอามือมือมือซ้ายแม็กก็ได้แต่กับมือขวาอ่ะลุกลุกขึ้นพร้อมกันใช่ไหมแล้วก็ตกใจแล้วเดี๋ยวพ่อค่อยสาดสาดค่อยสาดทีหลังแต่ว่าลุกขึ้นก่อนให้ให้ลุงสาดน้ำมาก่อน
มาถือให้เดี๋ยว โทรศัพท์มึงอยู่ไหนวะ
ใช่ตกใจว่าเฮ้ยแม็กกับโมโหเลยสินะอ่า
โทรศัพท์ใครโทรศัพท์มึงอะ
ไอ้แม่ไอ้แม่ก็ต้องมิแต่สีหัวดิ
เออคือบ่บ่ต้องสนใจทั้งหนาเลยแบบลุกขึ้นก็คือเตะออกมาเลยบ่ต้องสนใจเลย
สแกนนิ้วให้หน่อย มึงไลน์ไปบอกพี่เกดให้หน่อยว่าแชร์ลิงก์จากแชร์ไลฟ์จาก YouTube เข้าไทดอลให้หน่อย
โอเคเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวฉากพ่อสาดให้ทีหลัง
เดี๋ยว นี่นั่น
มา
มา
มาครับเพื่อนสามคนขอมาร์คที่เดิม
นี่ครับ เดี๋ยวน้องชายผมก็จะไปเข้าฉากกันแล้ว
คะแนนตำหน้าตำหลังโดนแล้ว
นี่
มาเนี่ย เดี๋ยวไปจะห้องให้ดอก
บรรยากาศกองสนุกสนานมากครับ แม่แม่น่ารักมาก
เดี๋ยว
เขามาก
คนนี้ครับ นักแสดงดาวรุ่ง
ใช่เราเป็น
กำลังมาแรง
ใช้กำลังมาแรงในขณะนี้
ช่องไหนนะครับ
ช่องอะไรดี ช่องคลอด
เอ่อไม่ได้สิ อันนี้คุณอยู่ในไทดอลนะ
ใช่เราอยู่ในช่องไทดอลนะ ติดตามได้กับผลงานย้อนหลัง มีเพลงเอาก็เสีย
เข้าซีนเข้าซีน <chuckles>
ติดตลกนะเราเนี่ย
ฝากให้กำลังใจรุ่งนครพนมหน่อยนะครับ
ถูกไหม
เดี๋ยวตอนทำเสร็จจะเพิ่งเคลียร์เฟรมครับให้เขานั่งเหมือนเดิมคือของ
เออ
ไม่
ทาง
ของใครวะ
ไม่
ให้เขาตั้งเหมือนเดิมผมจะถ่าย
ไม่ไม่
เป็น thumbnail แบบเละไปเลยไม่เป็นไร แต่ทุกคนนั่งเหมือนเดิม
ครับ สามสองหนึ่ง action ไป ไป สวย อืม โอเค ดี มา
ต้องต้องไปช่วยกระทืบไหมอ่ะ
อืม กระทืบใคร
หมายถึงว่า
เราเนี่ยเก่งจังเลยเนี่ย
เดี๋ยวเราเตรียมกันเอาไงดีเรา
เราก็แบบ
เตรียมมันก่อนอ่ะ
ไอ้ไอ้ง่ายไปไอ้ดึงออกเลยอันนี้ได้
เออ
โอเค
เรา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
อย่าเผาอย่าเผาดิ
เราออกแนวเป็นโค้ชสั่ง เราเอาใช่ใช่เล่นไปทางนั้นดีกว่า
เอาเป็นแบบว่าสิปะทะแต่หางว่าสิบ่ใส่เกียนะเหมือนแบบว่าเสียเอาแล้วเอาแล้วเนี่ยนะมั่วนะ เพื่อนเอาจริงๆเพื่อนห้ามไว้ก็ได้ อ่าเข้าใจว่าเอาเอามือเอามือกันไว้ทั้งสองเหมือนว่าอ่าลองดู เออ เออ ดี <laughs> เดี๋ยว
ขายตลกซะแล้ว
เออ เกงอะไรวะเนี่ย
ถ้าเป็นพี่พี่จะขโมยสินสอดมานะ
อย่าไปลักเงินเขาเลยนะ
เดี๋ยวนะขอเปลี่ยนเลนกันเอาเอาเลนไอ้ตัว ยี่สิบเจ็ดสิบให้หน่อย
นี่ นัดคิว นัดคิว ซ้อมคิว
เมื่อกี้เหยียบเท้ามา เลยรู้สึกแปลก
นี่
ระวังระวังเปลี่ยนเลน
คุณต้องเปลี่ยนจาก คุณเอาไปถือให้น้องมายืนอยู่ตรงนี้ <laughs>
อ่ามามาถ่ายรูปถ่ายรูป
เนี่ย
รู้ไว้หน่อยรู้ไว้หน่อยเก็บไว้เก็บไว้ เข้ามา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  ผมขอ reflect ขึ้นให้ผมทีหนึ่งนะครับ กองให้ผมทีหนึ่ง โอเค อืม หนึ่งสองสามดีครับหนึ่งสองสามนี่รูปหนึ่งหนึ่งสองสาม นี่เอากอดคอหน่อยกอดคอหน่อยแบบสบาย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 หนึ่งสองสาม นี่โอเค
อืม ขอคำคมหน่อยครับ
ถ้าเธอ
มีด มีด
เอามีด
ใช่ มีด โอเค มี มี
มีดมีดยังมีไว้ปอก ผลไม้ไว้กิน แล้วเราก็อิ่ม เอามาถ่ายต่ออะไรวะนะ
ไม่อยู่
เดี๋ยวขอเป็นลองเทคก่อนนะ
อืม
ศาสตร์เอ่อ จังไงวะ
นี่ครับ
ศาสตร์ลงทั้งไต่ก็ได้ระยะแค่ไม่เหมือนศาสตร์ไม่เหมือนคนแต่ศาสตร์ลงตรงเนี้ย
นัดคิวอีกแล้ว
ประมาณตรงเนี้ย
แอดก็ต้องเข้าไปอยู่ในร่มอีกแล้ว
ศาสตร์ศาสตร์ตรงน้ำที่อยู่ข้างในขวดอ่ะอ่าใช่แล้วก็เพื่อนก็ห้ามไว้ที่เหมือนพร้อมกันทุกอย่าง แต่ว่ามันน้ำตรงนี้ อ่า
เราก็ต้องเหยียบขวดเลยใช่ไหม ขวดแตกลงพื้นปุ๊บ เหยียบขวดเลย อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะ
ทุ่มทุนสร้างสุด ๆ ครับ ต้องเหยียบขวด
มันไม่ไม่ตรงนี้ไม่มี ฮัลโหล อืม ใช่เพราะว่าเดินมาแล้ว แต่ว่าอ่าโอเคเริ่มตรงนั้นแล้ว สี่ สามสองหนึ่ง action มาเลยต่อจากเมื่อกี้
อ้าว อ้าว ๆ
หยุด
ประมาณนี้ป่ะครับพี่
เขารัดคุณเสียแน่นเลยนะคุณรุ่ง
ไม่เขาจะอัดตูดผมอยู่แล้วเมื่อกี้
<chuckles> ชอบใจ ชอบใจ
นักเลงโหดซะแล้ว แต่ตรงตรงเมื่อกี้เดี๋ยวขอเป็นอาจจะถูกแล้วเมื่อกี้ แต่ขอเป็น จะนิ่งอยู่ตรงกลางนิดหน่อยพี่จะเอาไปดึง slow อ่ามันจะไม่ได้ ไม่ไม่ถอย ไม่อ่าไม่ถอยเยอะอ่าหยุดแล้วก็คือหยุดเลย หลังจากที่แบบห้ามมาแล้วนะ เมื่อกี้ดีแล้ว ที่จะแดดแรง
มาไว้ถึงประกอบก็ได้
จริงๆก็ต้องในร่มเลยก็ได้
ดึง ดึงหน่อย ตกใจจังหวะแรก ก่อน ตกใจเพื่อนแล้วค่อยดึง เพราะว่าถ้าเทคไปเลยอะภาพมันจะออกว่าเรารู้อยู่แล้ว
อืม
มาแล้ว ขอบคุณครับ สองคนครับ พี่ ๆ ขอบคุณครับ
พูดชื่อได้นะ พูดชื่อได้พูดออกมาเลย พูดสามารถพูดห้ามเพื่อนพูดไปเลย
รุ่งนอง
พูด
จังหวัดไหนนี่ อยู่ไหนนี่
โอเคครับสามสองหนึ่ง action มาเลย
เอาหยุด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 บ่ได้บ่ได้ บ่ได้เด้อ อย่าไปทำเขาหมู
พอแล้วล่ะ
เอาเอาเอาแบตในกระเป๋ามาให้หน่อย
ไม่มีพี่ เอามาเป็นมาเป็นสงโกงก็เอาผู้ดีผู้งามโพดนะ
มาดูอีกมุมหนึ่งมา
ใครใครจะไปพูดดีๆเอามาเป็นแบบนี้เนาะ
<sighs>
เรียกเขาไม่ยานน้องไปในเราขึ้นเลยเนี่ย ติดแล้วเรา
ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ แชทสด มีใครคุยกับเราไหมอ่ะ ไม่มีเลยอ่ะ นี่ครับ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะ แชร์เยอะๆแชร์ให้ถึงดาวอังคารเลยครับให้ทะลุดาวโลกเลยครับ ให้ถึงดาวอังคารนะฝากแชร์ด้วยนะ ดูรุ่ง สีนี้ดูเดือดมาก
เอาเลยครับผม
อืม ดูเดือดเพราะลมครับเปล่าครับดูเดือดเพราะอากาศร้อนครับแพม โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราขอลงไลฟ์ก่อนนะ
คัน คันเก่าคันเก่าบ่ได้เอาออก